สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทำมาหาแดกนะครับ เรานำอดีตกลับมาณปัจจุบันให้คุณแล้วกับ สอง คันนี้ Honda Prelude สอง Generation ดี บี วัน และ ดี บี ห้า Gen ห้า นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ารถ สอง คันนี้นะครับ มีดีอะไร เดี๋ยวเราพาเจาะทีละคันเลย คันนี้นะครับ Prelude ดี บี วัน นะฮะ ดีไซน์ล้ำยุคถ้าเทียบกับปีเขานะไฟหน้าเห็นปะดีไซน์เป็นแนวยาว และมีช่องสกู๊ปดักลมตรงนี้เห็นไหม และนี่ล้อคันนี้นะครับ เราได้ล้อเดิมหายาก คันนี้ทำการ restore ใหม่ทั้งคัน ราคาใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก มาดูภายในกันดีกว่านะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตรงยุคตรงรุ่นนะฮะ นี่เป็นเบาะสปอร์ตนะครับ กึ่งกึ่ง bucket เพราะว่ามันรัดช่วงตัวแต่มันสามารถปรับได้นะครับ ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมซึ่งสวยมาก เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ บอกเลยว่าขับสบายมาก และจุดเด่นของคันนี้นะครับ ด้วยดีไซน์ที่อยากจะล้ำยุคนะฮะ เรือนไมล์นะครับเป็นเรือนไมล์สองชั้นนะฮะ ฝั่งขวาจะเป็นอนาล็อกนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นดิจิตอลนะ แตรนะฮะ เป็นแตรแบบกดปุ่ม คันนี้นะครับมากับหลังคาซันรูฟนะฮะ แล้วก็ที่นั่ง dog seat ข้างหลังถามว่านั่งได้ไหมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะ ข้างหลังจะเป็นทรงสปอร์ตนะฮะ ก็คือท้ายลาดมาแล้วก็จะมี wing เล็กๆ เอาไว้เพิ่ม downforce ข้างหลังนะครับ เวลาขับเร็วๆ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ณ ยุคนั้นชอบไฟหน้าแบบเรียวๆ ไฟท้ายแบบสามเหลี่ยมสูงๆ โด่งๆนี้ สีสวยๆ กับโลโก้ Prelude นะฮะ คันนี้ขอสงวนนะครับ เลขทะเบียนไม่ได้ให้ไปด้วยนะฮะ มาต่อที่ Gen ห้า คันนี้ดีกว่านะฮะ เปรียบเทียบกันไปเลย คันนี้ข้างหน้าจะเป็นแนวยาว ส่วนข้างหลังจะเป็นแนวตั้ง ส่วนคันนี้ข้างหลังเป็นแนวนอน และข้างหน้าจะเป็นแนวตั้งแทน มาพร้อมกับนี่เลย wing หลังขนาดใหญ่เพื่อเพิ่ม downforce ที่ดีกว่า เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ถูกออกแบบมาได้ดี มาเดี๋ยวพามาดูภายในคันนี้นะครับ คันนี้นะฮะพวงมาลัยเนี่ยเห็นป่าวว่าคันนู้นจะเป็น สี่ ก้านนะครับ คันนี้จะเหลือ สาม ก้านเพื่อความสปอร์ตขึ้นตามยุคตามสมัยนะครับ นี่วัสดุข้างในเนี่ยจะไม่ใช้เป็นไอ้นี่แล้วกำมะหยี่ใช้เป็นเบาะหนังสลับผ้าและตามยุคกันนะพวงมาลัยลดเหลือ สาม ก้านแต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือนี่แต่แบบปุ่มภายในคันนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็คันนี้นะครับมากับซันรูฟเหมือนกันนะฮะนี่ส่วนภายในคันนี้นะครับก็นี่เกียร์ออโต้เหมือนกันนะฮะแต่เป็นขั้นบันไดนะฮะไม่ใช่แบบว่ารูดปรื๊ดป๊าบปรื๊ดป๊าบเหมือนคันเมื่อกี้นะครับพามาดูข้างหน้าต่อหน้าตาอย่างเงี้ยโคตร unique เรียกไงดี ขับไปที่ไหนคนก็สงสัยเฮ้ยรถรุ่นอะไรวะทำไมไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยคนอาจจะคิดว่าเออเป็น Accord หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่คันนี้คือ Prelude Gen ห้า และที่สำคัญคือคันนี้นี่มีคันนี้นะฮะเป็นชุดแต่งเพื่อสร้าง downforce กดหน้า ก่อนจะส่งไปที่ข้างหลังนะฮะทำให้รถคันนี้สามารถจิกหน้าได้ดีขึ้นในการใช้ความเร็ว เดี๋ยวเราพามาดูในห้องเครื่องสองคันนี้ดีกว่าว่ามีเครื่องอะไร และภายในห้องเครื่องนะครับของสองคันนี้นะฮะบอกเลยว่าหน้าตาคล้ายๆกันเพราะว่าสองคันนี้ได้เครื่องเป็นเครื่อง เอช ยี่สิบสอง นะครับแรงม้าค่อนข้างเยอะเพียงพอต่อการใช้งาน Prelude ดี วัน สีแดง สนนราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ Gen ห้า ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคุณอยากได้ สอง คันนี้ไปจอดคู่กันในโรงรถของคุณนะฮะ อดีตที่คุณเคยโหยหา สามารถจับต้องได้ในราคา หนึ่ง ล้านบาทเอาไปทั้งคู่เลย สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะ หรือ ไลน์ แอท สามร้อย underscore garagelife นะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากได้รถที่คุณใฝ่ฝันในอดีต ผมนำมาให้คุณแล้ว คุณไม่ต้องทำอะไรต่อ คุณขับไปเติมน้ำมันได้เลยกลับบ้าน เจอกันใหม่ สวัสดีครับ